ที่น่านว่าสวยแล้วแต่อินฟลูเอนเซอร์สาวสวยที่ผมชวนมาวันนี้ สวยกว่าน่านว่ะป้านนะ
ไหน
มาแล้วเขามาแล้วแบบสวยๆเลยเขามาแล้ว
มาเต้
อ๋อญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ
อิตาเกะ
จะมาเที่ยวที่น่านกะ
ใช่ค่ะ
ลงทางค่ะดึก
ลงทางค่ะ
เพราะว่าเออเขาจะชอบเป็นแบบพวกเวลาดูหนังเขาจะแยกเป็นตัวนางเอก
แต่หนูนะอาจจะความเขาจะเป็นแต่นางเอกเขาจะให้หนูเป็นแต่ตัวโกงเป็นผีเป็นหมาเป็นต้นไม้เป็นลม
ไม่แล้วก็วางไว้ไหน
เออ
ไม่ได้แล้วไง
แล้วมันโดนหัวทำไม
มันไม่ทำไมพ่อถ้าเมาเราชอบร้อนแก้ผ้า ยังไม่ถึงบ้านนะนั่งอยู่แท็กซี่แก้ผ้าโยนเปิดหน้าต่างโยน
ทางเดียวกันเลย
โยนทิ้งด้วย
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด